รถ Eco Car ราคาประหยัดค่างวดเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้น แถมอัตราสิ้นเปลืองเพียง 23 กิโลต่อลิตร จัดทรงแต่งสวยทั้งแม็กใหม่ยางใหม่ให้ครบชุด เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why reason why 놓아줄게.
แล้วก็ตัวนี้นะคะ นี่เป็นทรงแฮชแบ็กนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ห้องเก็บสัมภาระของเขาก็กว้างขวางนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีนะคะเป็นยางอะไหล่ให้นะคะ แล้วก็เป็นแม่แรงที่ขันน็อตล้อนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ครบเลยค่ะอุปกรณ์ของเขา พื้นผิวเดิมๆไม่มีการติดแก๊สมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดิมแท้ทั้งคันเลยค่ะ เบาะด้านหลังของเขานะคะยังสามารถนะคะพับลงได้นะคะนี่ทั้งสองส่วนเลยนะคะ เวลาเราซื้อของมามีข้าวของเครื่องใช้เยอะๆสามารถใส่ของได้อย่างนี้เลย และห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้ก็กระจกควบคุมด้วยไฟฟ้านะคะ ที่นั่งทางด้านของห้องโดยสารก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ตกแต่งลวดลายตรงกลางนะคะ ตัวนี้แล้วก็นะคะห้องโดยสารออกแบบกว้างขวางมากๆเลยนะคะ นั่งสบายนะ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทด้วยค่ะ1ดอกนะคะนี่เปิดออกมาฝั่งคนขับก็จะแต่งนะคะลวดลายด้วยนะคะ ตรงประตูแล้วก็ตัวนี้นะคะนี่ควบคุมกระจกนะคะ ทั้ง4ด้านนะคะ คนขับ เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ แต่งลวดลายตรงกลางนะคะนี่กว้างมากเลยนะคะ เห็นคันเล็กๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถรองรับนะคะ E20 ได้ด้วยนะคะ น้ำมันแล้วก็นะคะ ความจุถังน้ำมันนะคะอยู่ที่ 35 ลิตรเลยนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันสูงสุดได้ถึง 23 กิโลต่อลิตรเลยนะคะ นี่ภายในห้องโดยสารมีช่องแอร์นะคะ วิทยุคู่ตัวเลยนะคะนี่ AM FM เล่นได้หมดนะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะคะ ขับง่ายๆสบายๆแบบนี้พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางมีช่องวางแก้วน้ำที่เก็บของให้ครบเลยนะคะ วิสัยทัศน์ในการมองเห็นข้างหน้าก็นี่ค่ะ กว้างขวางนะคะ โล่งโปร่งเลยนะคะ ด้านบนก็จะมีที่บังแดดพร้อมกับกระจกให้นะคะ แล้วก็มีไฟในเก๋งให้1จุดนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตรนะคะนี่3สูบนะคะ เครื่องเดิมนะคะ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะคะ น้ำมันคานหน้าเดิมๆเลย ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะคะ คันนี้จอยรับประกันนะคะ ว่าคันนี้สวยจริงเลยค่ะ เป็นยังไงคะ สวยถูกใจคุณลูกค้าไหมคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขาก็ไม่แพงเลยนะคะ ผ่อนสบายๆเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้น หากลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจสามารถมาชม รถแล้วก็ทดลองขับได้ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 3 นะคะ มาเจอกับจอยแล้วก็รถสวยๆ คันนี้ได้ที่แยกโรบินสันจังหวัดกำแพงเพชรค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเดินทางมาที่จังหวัดกำแพงเพชรได้ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยจัดสัญญาถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องมาเลย สนใจนะคะ รีบโทรศัพท์มาตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ